YouTube New Smartphone Update Auto และวันนี้เราจะมาพูดถึงสมาร์ทโฟนที่หลายคนกำลังรอคอยและถูกพูดถึงกันอย่างมากในวงการเทคโนโลยี นั่นก็คือ Nokia Lumia 300 Pro Max สมาร์ทโฟนรุ่นนี้ถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของ Nokia ที่ต้องการกลับมายืนหนึ่งในตลาดสมาร์ทโฟนระดับโลกอีกครั้ง ด้วยการออกแบบที่หรูหราเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและสเปคที่จัดเต็มสามารถเทียบชั้นกับแบรนด์ใหญ่ๆ อย่าง Samsung Apple และ Xiaomi ได้อย่างภาคภูมิ สิ่งแรกที่สะดุดตาคือดีไซน์ Nokia Lumia 300 Pro Max มาพร้อมบอดี้บางเฉียบใช้วัสดุอลูมิเนียมเกรดพรีเมียมผสมผสานกับกระจกที่โค้งมนเล็กน้อย จับถนัดมือและให้ความรู้สึกแข็งแรงทนทานในสไตล์โนเกียมีให้เลือกหลายสีไม่ว่าจะเป็นสีดำด้านสุดคลาสสิก สีขาวมุกสีน้ำเงินเมทัลลิก หรือรุ่นพิเศษแบบไล่เฉดที่ดูหรูหราและมีเอกลักษณ์ หน้าจอคืออีกหนึ่งไฮไลท์ใหญ่รุ่นนี้มาพร้อมจอ Super AMOLED ขนาด 6.9 นิ้วความละเอียด 4K รองรับ HDR 10 บวกและ Refresh Rate 120 Hz ให้ประสบการณ์การใช้งานที่ลื่นไหล สีสันสดใสคมชัดทุกมุมมองไม่ว่าจะดูหนังเล่นเกม หรือใช้งานโซเชียลมีเดียก็เต็มอิ่มราวกับถือโรงภาพยนตร์ขนาดย่อมไว้ในมือ ดีไซน์ไร้ขอบเกือบเต็มจอ และกล้องหน้าแบบเจาะรูขนาดเล็กที่ไม่รบกวนสายตา ด้านประสิทธิภาพ Nokia Lumia 300 Pro Max ขับเคลื่อนด้วยชิป Snapdragon 8 Gen 4 รุ่นล่าสุดจับคู่กับแรมสูงสุด 16 GB และความจุภายในเริ่มต้น 256 GB ไปจนถึง 1 TB ทำให้การใช้งานทุกอย่างรวดเร็วลื่นไหล ไม่ว่าจะเป็นการเปิดแอปการเล่นเกมกราฟิกหนักๆ อย่าง Genshin Impact หรือ Call of Duty Mobile ก็ไร้อาการหน่วงเหมาะทั้งสำหรับเกมเมอร์และสายทำงานที่ต้องการความแรงขั้นสุด ระบบกล้องก็เป็นจุดขายสำคัญกล้องหลังจัดเต็มถึง 4 ตัวประกอบด้วยกล้องหลักความละเอียด 200 MP กล้อง Ultra Wide 50 MP กล้อง Telephoto 48 MP Zoom Optical ได้ 10x และกล้อง 3D Depth ที่ช่วยเรื่องการถ่ายภาพบุคคลให้สมจริง คมชัดแม้ในสภาวะแสงน้อยด้วยโหมดกลางคืนแบบ AI ส่วนกล้องหน้าจัดเต็ม 64 MP เซลฟี่คมชัดพร้อมลูกเล่นการปรับแต่งอัตโนมัติสำหรับสายโซเชียล แบตเตอรี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้รุ่นนี้น่าสนใจ มาพร้อมความจุขนาดใหญ่ 7,000 มิลลิแอมป์ชั่วโมง ใช้งานหนักได้เต็มวันแบบสบายๆ หรือถ้าใช้งานทั่วไปสามารถอยู่ได้ถึง 2 วันรองรับชาร์จเร็ว 120W ที่ชาร์จเต็ม 100%ได้ภายในไม่ถึงครึ่งชั่วโมง และยังรองรับชาร์จไร้สาย 50W รวมถึงฟีเจอร์ Reverse Charging ที่สามารถแปลงมือถือเป็นแท่นชาร์จไร้สายให้กับอุปกรณ์อื่นได้ ด้านซอฟต์แวร์ Lumia 300 Pro Max ใช้ระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชันล่าสุดพร้อมอินเทอร์เฟซที่สะอาดไม่มีแอปขยะติดตั้งมาให้กวนใจโนเกียยังการันตีการอัปเดตความปลอดภัยอย่างสม่ำเสมอและการอัปเกรด OS ให้อีกอย่างน้อย 4 เวอร์ชันอีกทั้งยังเชื่อมต่อกับระบบ Microsoft อย่างเต็มรูปแบบทั้ง OneDrive Office Suite และการซิงค์ข้อมูลกับ PC เสียงก็ไม่แพ้ใครเพราะรุ่นนี้มาพร้อมลำโพงสเตอริโอคู่ รองรับ Dolby Atmos ให้เสียงคมชัดกระหึ่มรอบทิศทาง เหมาะทั้งดูหนังฟังเพลงแอร์และเล่นเกมถึงแม้จะไม่มีช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร แต่ในกล่องก็มีหูฟัง USB-C แถมมาให้และยังรองรับหูฟังไร้สายผ่านบลูทูธ 5.4 ในเรื่องการเชื่อมต่อ Lumia 300 Pro Max รองรับ 5G ครอบคลุมทุกย่านความถี่ Wi-Fi 7 NFC และการเชื่อมต่อผ่านดาวเทียมสำหรับกรณีฉุกเฉิน ด้านความปลอดภัยจัดเต็มด้วยระบบสแกนนิ้วใต้จอ และ Face Recognition ที่รวดเร็วและแม่นยำ ความพิเศษของรุ่นนี้คือโนเกียสามารถผสมผสานเอกลักษณ์ความดั้งเดิมของ Lumia เข้ากับนวัตกรรมใหม่ได้อย่างลงตัว ดีไซน์เรียบง่ายกล้าสีที่เป็นเอกลักษณ์ในอดีตยังคงถูกเก็บไว้ แต่ในขณะเดียวกันก็อัดแน่นไปด้วยเทคโนโลยีระดับเรือธง ถือเป็นการกลับมาที่ทรงพลังและน่าจับตามองที่สุดของโนเกีย ไม่ว่าคุณจะเป็นสายทำงานสายเรียนหรือสายเกม Nokia Lumia 300 Pro Max ก็สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมดทั้งประสิทธิภาพที่แรงจัดจอใหญ่คมชัดแบตอึดและกล้องที่เหนือกว่าใครๆรุ่นนี้จึงไม่ใช่แค่สมาร์ทโฟนธรรมดา แต่เป็นเครื่องมือสำหรับอนาคตที่พร้อมใช้งานทุกสถานการณ์ นี่คือ Nokia Lumia 300 Pro Max สมาร์ทโฟนที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อพิสูจน์ว่า Nokia ยังคงเป็นแบรนด์ที่คู่ควรกับการยืนอยู่บนเวทีโลก หากคุณกำลังมองหามือถือที่ครบเครื่องในทุกด้าน รุ่นนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณรอคอย คุณอยากให้ผมทำคำอธิบาย YouTube พร้อม Hashtag Keyword และแท็กค้นหาเป็นภาษาไทยสำหรับคลิป Nokia Lumia 300 Pro Max นี้ด้วยไหมครับ